สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้หนูหัน <laughs> บ่แม่นหนูหัน หนูอบนะครับ หนูอบ อบแล้วเอามาย่างนะครับ หนังกรอบดีขนาด ฟังเด้อพี่น้องพุ้นนะ ยำได้บ่น้อ สิคือหมูหันบ่น้อ พุ้นนะ ฟังเสียงกับน้ำจิ้ม ลองเบิ่งแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนพี่น้องมื้อนี้ แกล้มกับผักกาดแหน่นะครับ ผักชีลาวนะครับ ผักอีเลิศนี่ โอ้ กำลังงามพี่น้อง ผักอีเลิศ งามขนาด <coughs> หาน่องงัวมาอ่อมอยู่ กับผักกาดเอามาแก้ ผักกาดดองเอามาแก้เลี่ยน ตอนนี้ฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง ลมหิวๆ มา <laughs> แต่กี้คือบ่ถ่ายว่าติ <laughs> เพราะว่ามันแดดฮ้อนแฮงครับ น่าสิเป็นพายุพุ้นละ เอ้า มาพี่น้องมา บ่หลายยายห่าง เดี๋ยวฝนมาก่อน พุ้นนะ อุ้ย ฟังเสียง หอมแบบ คือหมูหันเลย พุ้นนะ ฟังเสียงหนัง กรอบ กรอบว่าหมูหัน นั่น เส้นคือกันเลย บ่ เข้าท่าด้วยพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาขึ้นมาว่ามันหมูหันโลด <laughs> อบใส่ตู้อบลมฮ้อน แล้วก็เอามาย่าง ลมพัด <laughs> ลมพัดเย็นโชยๆ มาหัก เอ้า <laughs> เย็นโชยๆ จั่งใด๋คือเอ้า ยามมื้อแลง ลมส่งมาดีขนาดเลย เนื้อพุยดีขนาดพี่น้อง เป็นกับแกล้มกับเข้าท่าเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดกับแกล้มคั่ว <laughs> กระดูกกรอบๆ เลย กรอบฮอดกระดูกอีหลี ไปก่อนเด้อ เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งทางนี้ ต้องฮ้อนๆ เพราะว่าย่างแล้วว่าหั่น <laughs> พออบไว้แล้วก็เอามาย่าง โอ้ ตะเหมิดมาแฮง เอามาเบิ่ง เอามาเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แบบว่า ไอ้อบลมฮ้อน คือแนวใดก็ อบ ทอดไร้น้ำมันน่ะนะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มาย่างแบบไฟอ่อนๆ เข้าท่า มันโดนครับ มันโดนบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหรอก แต่ตอนย่างนี่ก็ปาด ต้องใจเย็นๆ บ่ซั่นหนังอันไหม้เบิดเด้ <laughs> เนื้อหม่องสันอันนี้มัน มื้อนี้กินได้แบบทุกซอกเลย พี่น้องเอาไปเฮ็ดกับแกล้มเข้าท่าเลย <laughs> ฟ้าฮ้องฮึมๆ สิมาบ่บุพี่น้อง นัวดีขนาด มันก็เฮ็ดได้หลายเมนูเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นเอามา ห่วย ฝนบ่ บางท่านเพิ่นเอามาอบโอ่ง ทางหลังนี่มืดแล้วนะครับ เป็นหยังบ่าวท้าวคือยังแจ้งอยู่ <laughs> เปิดไฟพี่น้อง เบิ่งหนังพี่น้องเอ้ย นะ มันสิเป็นไปทางหนู คือหนูหัน หนูหัน พุ้น แปะเลยหาง ตรงหันนี่แหมดีขนาด ฟ้าวนำฝนพี่น้องเอ้ย จั่งว่าเจ้า <laughs> เจ้าเร่ง เบิ่งติพี่น้อง เนื้อนี่นุ่มๆ เลยเด้ แบบนุ่มๆ หอมๆ เครื่องเทศ สิบ่มีกลิ่นคาวของหนูเลย <laughs> กองไว้ กองไว้ เอานี่เป็นบ่วงซดเอา นัวนี่ <laughs> เกือบทั้งนี้ นัว คือตอนนี้เนี่ย ข้างหลังบ่าวท้าวมืดเลยพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังคือแนมเห็นใต้ไฟ <laughs> ส่องไฟพี่น้อง ตับ ตับ จุตับหนู เสียงขึ้นแน่นนะ ข้างนี้แปนออก อุตส่าห์เจ้า <laughs> แปนออกแล้ว บ่มื้อวานนี่ เอาเพิ่นก็กินบ่ ทางกระแตน้อยแชนแนล <laughs> น่าสิกินอยู่พี่น้อง ดูกล้องอีเลยเด้อ เจ้าว่าซั่น เทิงย้านว่าค่ำแน่ เทิงย้านว่าฝนตกแน่ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ การันตีเลยครับพี่น้องว่าแบบนี้ เอาไปอบแล้วหมักเครื่องดีๆ แล้วพี่น้อง พริกไทยแน่ ตะไคร้นำ ใส่ซอสไอ้หอย หมัก แล้วก็เอาไปอบลมหัวไอ้ลบไอ้อบไอ้เตาอบ ตู้อบ เสียบไฟฟ้าพี่น้อง แล้วก็เอามาย่าง ย่างไฟอ่อนๆ ให้หนังกรอบ เนื้อก็สินุ่มพร้อมมันเนี่ย หนังบ่กรอบซื่อๆ เด้ เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มนำ กินได้ทุกส่วนนี่แหละ เบิ่งร่องหนังตัวนี้ กรอบอยู่ตัวนี้บ่ปานใด เบิ่งพี่น้อง กรอบท่านหนึ่ง เอา นี่ของข้างกลางมันกรอบ เบิ่ง เอามาก่อน ยำสวดสาดแต่บางมันก่อนนะ เอา ส่ำนี่ละ <laughs> เอาไว้ตัวนี้ <laughs> ส่ำนี่ พี่น้องแนมเห็นแต่บ่าวท้าวแล้วบัดนี้ ทางหลังมืด ตอนนั้นเริ่มคลิปให้มันยังแจ้งอยู่ ตะเว็นกำลังสุมเหล้า <laughs> กินซะผักตัวนี้ แซ่บ คือรสชาติคือจั่งหมูหัน รสชาติเดียวกันเลยพี่น้อง หางหนู <laughs> กรอบคักอะ ตัวนี้หางมันใหญ่ มันพอง มือพี่น้องเลย กรอบคัก คุณน่ะ โอ้ย <laughs> มันกระดูกนำ มีส่วนกระดูก <coughs> โอ้ ถือว่าแซ่บพี่น้อง สามตัวบ่เบิด ตัวนี้หนังบ่กรอบแฮงนะครับ แต่ว่ารสชาติอันเดียวกันเลยนะครับ หมักมานำกัน โอ้ แซ่บ เอา ฝากพี่ต่อน้อง คลิปนี้ก็สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินหนูนะครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ <coughs> บ่แม่นหนูที่เห็นอัน เว้าให้พี่น้องฟัง เห็นในเมืองที่ตัวใหญ่ๆ แล่นนั่น สวนกันไปสวนกันมานำกองขยะ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ หนูทางบ้าน หนูนำไฮ่นำนาเฮานะครับ ถึงแม้ว่าเพิ่นใส่บ่วงไปไว้ในปอก ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยง แต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ เอาหัวมันเอาหยังให้นะครับ ก็แซ่บนะครับ ถ้าเป็นหนูเลี้ยงอันนั้นอีหลี อู้ มันแฮงนะครับ มันจนแบบว่าเปียงน้ำมันนี่บ่กล้ากินเลย เพราะว่ามันขิวนะครับ เอา ฝากพี่ต่อน้องมื้อนี้ อบหนูหนังกรอบนะครับ <laughs> ก็สิว่าหันหนูหนังกรอบก็บ่ได้หันนะครับ อบแล้วเอามาย่างเอานะครับ เอิ้นว่าอบซะเนาะพี่น้องเนาะ อบหนูหนังกรอบแซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ ว่าแม่นฝนสิมาฟ้าวว่าซั่น บ่มาซ้ำ เอ้า แต่ว่าก็สิมีปกแป๊กปกแป๊กมาอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา ระมัดระวังนี่เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องของพายุนะครับ ช่วงนี้ก็ทางใดแน่ล่ะ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็ระมัดระวังกันนะครับ เพราะว่าเรื่องของพายุนี่มาแบบบ่ได้คาดคิดคือกันนะครับ มื้อนี้แดดเปรี้ยงๆ มื้ออื่นฝนตกแฮงน้ำท่วมก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ที่สำคัญนะครับ ให้มีเงินใช้อย่าขาดมือเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเงินทองสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ